สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เจอกับผมเช่นเดิมนะครับ กับ Pit Runner นะครับ ประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์แรกนะ วันที่ 10 เดือนมิถุนายนปี 2556 นะครับ ขณะนี้ 9 โมงกับอีก 46 นาทีนะฮะ เช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงิน EUR เทียบ USD ว่า ภาวะตลาดโดยรวมนะฮะจะเป็นยังไงกันบ้างในวันนี้นะครับ อ๋อ นะครับ ลองมาดูกันนะครับ ช่วงนี้ขอปรับไปใช้ โบรกเกอร์ FBS นะครับ เพราะว่าดูจากสัญญาณต่างๆก็คือหลังจากวันศุกร์นะฮะที่เข้าออเดอร์ไปนะฮะก็ spread รู้สึกว่าช่วงที่เป็นข่าวนะฮะช่วงที่เป็นเทรนแรงๆเนี่ยรู้สึกว่า spread จะโอเคนะก็คือ อย่างโซนตรงนี้เนี่ยขึ้นไปแล้วตบ sell เนี่ยฮะก็คือเข้าเลยนะฮะแล้ว spread ก็ 0.3 เนี่ย 0.0 0.3 นะใช่ก็คือ เท่าเดิมนะฮะไม่มีการเร่ง spread ไม่มีการเพิ่ม spread นะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะก็เลยขอใช้โบรกเกอร์นี้เลยนะฮะ ลองมาดูนะฮะแนวโน้ม จาก time frame 15 นาทีของวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าวิ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ range การวิ่งสูงสุดของวันศุกร์นะครับ อยู่ที่96นะครับ96 จุดประมาณ90 กว่าจุดนะครับ ก็ถือว่ายังไม่สามารถทะลุนะฮะด้านใดด้านหนึ่งของวันพฤหัสนะฮะของโซนนี้ไปได้นะครับ ยังไม่สามารถทะลุนะครับเพราะว่าโลวันพฤหัสเล้งการวิ่งค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้ของวันศุกร์นะครับ อยู่โซนนี้ ก็คืองานนี้ถ้าใครมี stop loss เนี่ยฮะของวันศุกร์นี่ก็ อาจจะเจ็บปวดไปตามๆกันนะฮะขึ้นมาก่อนนะทีแรก ลงมานะฮะแล้วก็ดีดมีการดีดขึ้นไปนะจากนั้นก็ร่วงเลยนะฮะ ร่วงยาวลงต่อนะฮะ สำหรับกราฟในวันศุกร์นะครับ มาดูปัจจัยนะฮะที่ทำให้สัปดาห์ที่แล้วนะฮะตลาดค่อนข้างมีความผันผวนนะครับก็คือไซด์เวย์อยู่หลายวันนะฮะแล้วพุ่งขึ้นนะแล้วก็วันศุกร์ก็ไม่ค่อยไปที่ไหนมากเท่าไหร่นะฮะ ถึงแม้ว่าจะมี nonfarm นะฮะในวันศุกร์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยออกมา ทั้งดีและร้ายนะครับผสมกันครับทำให้ตลาดเนี่ยมีความผันผวนเนื่องจากที่คาดการไว้เกี่ยวกับการตัดสินใจของเฟดนะครับในเรื่อง โปรแกรมการซื้อขายสินทรัพย์นั้นนะครับเปลี่ยนไปตามตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ออกมานะครับซึ่ง USD ร่วงหนักนะครับเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆนะครับในภาวะตลาดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็มีบางส่วนนะครับที่ เข้ามากระตุ้นนะครับก่อนตลาดปิดภายในวันศุกร์เนี่ยสภาวะตลาดของ สหรัฐเนี่ยก็ คล้ายๆดีขึ้นนะฮะ1-12 รัฐ บ่งชี้เห็นแนวโน้มของเศรษฐกิจส่วนรวมนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางครับส่วนอัตราเงินเฟ้อนะครับก็อยู่ในขอบเขตจำกัดถึงแม้ว่า จะมีแนวโน้มนะครับว่าเฟดเนี่ยจะเริ่มชะลอนะครับชะลอการผ่อนคลาย แต่อย่างไรก็ดีนะฮะก็ไม่สามารถระบุสรุปได้ได้ชัดเจนนะฮะว่าตัวเลขที่ออกมาในเชิงเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะออกมายังไงนะครับ ทางด้าน ECB นะครับยังคงอัตราดอกเบี้ยตามเดิมตามที่คาดการไว้นะครับผู้ กำหนดนโยบายเงินนะครับได้ยกระดับเศรษฐกิจของโซนยูโรขึ้นนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าการจ้างงานนะครับครั้งล่าสุดมาริโกนากินะฮะได้ออกมากล่าวว่าการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอาจจะต้องใช้เครื่องมือหลากหลายนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจนี้ก้าวไปข้างหน้านะครับแต่ข้อมูลทางเศรษฐกิจในช่วงนี้เนี่ยยังไม่เพียงพอที่จะใช้ข้อกำหนดต่างๆมาดำเนินการในทันทีนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยก็มีอยู่ใน บ่าย 3:30 นะครับ ดัชนีเชื่อมั่นของนักลงทุนนะฮะในยูโรนะฮะ แล้วก็USD นะครับ สองทุ่ม50 นะฮะ FOMC นะครับผู้ว่าเฟดสาขา เซนต์หลุยส์นะฮะก็จะออกมาพูดสุนทรพจน์นะเศรษฐกิจโลกและการ ฟื้นฟูอย่างยั่งยืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ วันจันทร์มีแก็บนะฮะแก็บไปแล้วก็ปิดแก็บเรียบร้อยแล้วรอดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะดูแนวโน้มใหญ่อย่าง Time Frame Day กันก่อนนะครับ ที่ผมมาร์กไว้นะฮะราคายังไม่สามารถหลุดกรอบนะครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าใช้ horizontal line นะฮะว่าตรงนี้ก็บอกว่าหลุดไปแล้วนะครับแต่สังเกตดูดีนะครับราคายังมากลับมาปิดในเส้นตำแหน่งนี้นะครับก็คือยอด ถ้าเราใช้ตรงนี้นะครับวัดจาก1นะครับ Copy มาไว้ยอดนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยยังอยู่ในกรอบนี้อยู่นะ ก็สังเกตได้ว่าราคาเนี่ยขึ้นไปอยู่ในโซนของ Divergence 116 แล้วตอนนี้เนี่ยมีการเริ่มลดลงมานะแต่เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยชัดเจนนะ แท่งปิดตัวเนี่ยยังถือว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็อาจต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับแต่แนวโน้มโดยรวมเนี่ยผมว่า หลายๆคนนะฮะ ก็คือถ้าใครติดบายเนี่ยคงปิดได้หมดแล้วนะฮะเพราะว่าขึ้นมาสักขนาดนี้แล้วนะครับ เนี่ย ถ้าในกรณีถ้าใครนะถ้าใครไว้ดันบายต่อนะถ้าดันบายต่อเนี่ย ราคาอาจมีการดีดขึ้นไปให้นะ ดีดขึ้นไปนะทดสอบตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นผมนะฮะในกรณีของผมเนี่ยผมมอง ควรจะดัก sell นะฮะควรจะ sell นะฮะควรดัก sell ตรงแถวบริเวณแนวต้านแนวรับนะครับเดี๋ยวไปดู time frame ในเล็กๆนะฮะดัก sell แล้วมาปิดในโซน 78.6 ก่อนนะฮะ resistance zone นะฮะโซนที่1นะฮะ ในโซนนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีข่าวอะไรเยอะเท่าไหร่นะ เรามาดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ย่อลงมาก่อนเลยก็ได้ครับ เนี่ยครับก็คือถือว่าราคาเนี่ย ยังปิดได้ไม่ค่อย confirm กับสัญญาณเท่าไหร่นักนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ขยายให้เป็นโซนเดิม ลองใช้ Fibo นะครับ กลางยาวเลยนะฮะ ลองดูนะฮะโซนนี้เนี่ย ราคามีโอกาสที่จะมาแตะ 78.6 ก็คือโซนนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะฮะ แล้วดูสัญญาณอีกทีนะฮะว่าจะทะลุลงต่อได้หรือไม่นะฮะในกรณีถ้าทะลุแล้วก็ปิดตัวนะครับปิดตัว คุมแท่งขาวนี้นะครับก็คือสัญญาณengulfing นะฮะซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะว่าราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลงต่อนะครับ แต่ถ้านะครับมีการรูดขึ้นนะฮะ รูดขึ้นเนี่ย ถ้าปิดแท่งนี้นะฮะ คุมแท่งขาวไว้นะฮะคุมแท่งก่อนหน้าเนี่ย ก็อาจจะพิจารณา sell นะฮะ sell ตามลงมานะครับ แต่ในกรณีที่ถ้าราคานะครับ ไม่สามารถปิดนะฮะมาแตะตรงนี้แล้วดีดขึ้นไปนะฮะถ้าดีดขึ้นไปเราจะไปดัก sell อีกทีตอนไหนนะครับ อันนี้จาก Channel 1 ชั่วโมงนะอันนี้เล็งกันเทรดสั้นๆนะครับ ถ้าราคาอยู่ในโซนนี้เรามีการดีดตัวขึ้นไปนะฮะ ตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ลองพิจารณาเซลล์ตรงนี้นะครับว่าราคานะฮะ มีสัญญาณกลับตัวในโซนนี้หรือไม่นะครับ โซนที่2นะฮะ ก็คือโซนนี้ครับ ถ้าทะลุนี่มาได้ถ้าทะลุนี่ขึ้นไปนะฮะให้อย่าเพิ่งคัดนะฮะให้รออาจจะรอดูสัญญาณนะฮะว่าแท่งปิดเป็นรูปร่างแบบไหนนะอาจจะมีการหลอกขึ้นไปนะหลอกขึ้นไปอย่างนี้นะครับหลายๆคนคัดไปนะอย่างวันศุกร์นะที่โดนไปนะ แล้วก็ชอบลูดลงมานะพอลูดลงมาเท่านั้นปิดเป็นแท่งสวยเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ รอดูสัญญาณตรงนี้ก่อนนะครับอาจจะมีหางโผล่ขึ้นไปนิดๆนะฮะ แล้วก็มาปิดตรงไหน ถ้าขึ้นมาในโซนนี้จริงๆนะครับ ก็อาจจะมาปิดระยะตรงนี้ก็ได้ครับ pivot นี้ก่อนนะครับระยะครึ่งแท่งนะฮะ เป็นระยะครึ่งแท่งของ ในโซนทั้งหมดนี้นะฮะ อาจจะมาปิดที่ pivot นี้ก่อนนะฮะ มาดูในเลนส์การเทรด15 นาทีบ้างนะครับ อันนี้เป็น mark ไว้นะฮะ low high นะฮะ high ของวันพฤหัส low ของวันพฤหัส high ของวันศุกร์ low ของวันศุกร์นะครับ ตรงนี้ผมเห็นสวิงนะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับราคาอาจมีการดิดตัวลงมาอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าในช่วงเช้านี้นะครับ โซนที่1โซนที่2นะ หรืออาจจะวัดอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ วัดจากโลเทียบโลนะฮะ อันนี้ขอลบไฮก่อนนะฮะ ตรงนี้วัดจากโลเทียบโล ก็จะเห็นได้ว่าก็ยังอยู่ในโซนเดียวกันนะครับตรงนี้ อาจมีการดีดขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะ ลองพิจารณาดูเนี่ยโซน1 2และ3นะครับ แล้วลงมาเราจะมาปิดตรงไหนนะครับ ถ้าลงมานะอาจจะมาปิดตรง 161.8 นะ ถ้าขึ้นไปถึงข้างบนจริงๆนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เอาโซนนี้ก่อนนะฮะ สำหรับการเทรดในช่วงนี้นะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้อย่างที่บอกไปยังไม่สามารถยืนยันแนวโน้มได้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยให้น้ำหนักไปทางลงไว้ก่อนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ